สุขธรรมสวัสดีทุกท่าน วันนี้ก็เป็นเช้าตรู่ รุ่งอรุณแห่งความดีงาม แห่งการมีสติแห่งการ ตั้งใจมุ่งมั่นทำดี ดังนั้นในวันนี้นะเป็นวันที่สองของการเข้าปริวาสกรรม วัดเสลานาก๊อกนะเช้านี้นะก็ญาติโยม ได้มาทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรม ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ทำบุญ อุดหนุนส่งเสริมพระพุทธศาสนาของเราให้เจริญก้าวหน้า ดังนั้นบรรยากาศเป็นเช่นไร นะก็จะพาทุกท่านไปดูไปชม บรรยากาศการทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรม และก็การร่วมไม้ร่วมมือของศรัทธาญาติโยมที่มา ส่งเสริมสนับสนุนอุปถัมภ์อุปถาก ขอผลบุญที่เกิดขึ้นจงส่งผลให้ท่านทั้งหลายนั้นมีความสุขความเจริญ มั่งคั่งมั่งมีร่ำรวยเจริญก้าวหน้าอยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนนะก็ดูแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube วัดเสลานาก๊อกนะก็จะมีการอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งเลยนะทุกท่าน บรรยากาศญาติโยมที่มาทำบุญ ในวันที่สิบสองนี้ก็ ศรัทธาญาติโยมก็ นำหลั่งไหลมาเรื่อยๆ
โยมท่านไหนที่อยากจะร่วมทำบุญขอเจริญพรได้โยมเด้อ แล้วแต่ศรัทธาญาติโยม
ก็ศรัทธาญาติโยมมา ทำบุญ
อ่ะหยิบเลยเรียกเลยโยม เรียกสดสวยนะโยมเรียกหน่อยก็แล้วกันเออเรียกมันแบบ
สาธุศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมด้วยช่วยกัน
ให้มันสดสดสวยสวยนะโยมนะ ร่วมทำบุญด้วยนะปฏิสังขรณ์ที่มันทรุดโทรมไปเนี่ยโยม
นั่นนะ แล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมทำบุญ
แล้วแต่ศรัทธานะโยมเนาะ
ก็ บริจาคจตุปัจจัย
เออเอาเงินใส่บาตรนะโยมเราไม่เกี่ยงกัน จะเป็นสองร้อยสามร้อยแล้วแต่
แล้วก็บูชาดอกไม้ธูปเทียน
เออโมทนาสาธุกับญาติโยมในช่วงเช้าวันนี้ เอออ่ะโยมถ่ายข้าวเสร็จแล้วก็มาบูชา แล้วกันในช่วงเช้านี้นะ
<laughs> มาเรียบร้อยเปิดฟ้า <laughs> อ่าในการทางโรงครัว
โยมไปนั่งรอที่นู่นเด้อเจ้าเด้อนั่งรอที่นู่น เออไปนั่งรอที่นู่นลานธรรมนั่นแหละเราใส่บาตร
อ่าในก็บรรยากาศนะการ
นะ
โรงครัวนะโรงครัวก็ครัวก็จะทำเวรกัน ของศรัทธาญาติโยม
เออไปนั่งโน่นรอที่โน่น
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌ
กสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิทุติยมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิตติยมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
មូលកូនមូលព្រះពួនទួនសម្បត្តិសម្បូរใจสมาเลียกรอลำบากสมเจียจากเงยจากโดรบายสมกอยโอยน้ำมุกสมเสลยเจือบริสุทธิ์ลำลวดตุกโศกโรคภัยอานิสังขยมเบยกนองโลกยสมบัติเนยโสดเกลยสมกำเบยโอ้ยเคลียดชงายเกียดนิ่งตาโตมุกสมจูบเอาปุกเงยมูลจูบนายบางคนพังเตียงลายรุยเรียงเรือได้เปลี่ยนวางสาธุกาสารตนังกโรมานิมนต์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมสักการะบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสงฆ์อริยสาวกตาเจ้าทุกรูปทุกพระองค์ขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกมัชฌิมนวกะทั้งสองฝ่ายเจริญพรไปแด่สาธุชนพุทธบริษัทผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายบอกเล่าดีกว่าเนาะบอกไทยมันส่งแขวอาตมาลูกครึ่งโยมแม่อาตมากับเขมรบันสะอ้างนี่แหละเมื่อกี้ก็สดับเด้งติ๊กติ๊ก อันนี้มื้อนี้ก็ได้มีโอกาส ครูบาอาจารย์ให้มาสโมทนียกถา เพื่อสร้างสรรค์สร้างสม สะสม ศรัทธา จิตใจของญาติโยมให้เกิดความเลื่อมใส ในบวรพระพุทธท่านเป็นพระศาสดา ถ้าพระองค์บ่บังเกิดขึ้นในโลกนี้เฮาทุกคนก็บ่ฮู้จักธรรมะ ที่พระพุทธองค์ได้ค้นพบ ธรรมะ มีอยู่แล้วตามธรรมชาติ มีเป็นอยู่คือโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เพียงแต่ พระพุทธองค์สั่งสมบุญกุศลบารมีมา เป็นปัญญาธิกะ คือยี่สิบ อสงไขยแสนกัป ว่าที่พระองค์สิได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ตอนที่พระองค์นึกในใจนี่ อยู่ มัดมือชกเลยก็ออกมาเลยบ่ได้เตรียมตัวเอาเอาลุยเอาสดๆนี่แหละบ่ต้องนึกหยังทั้งสิ้นเพราะว่าธรรมะมีอยู่ในใจอยู่แล้ว บัดนี้พระพุทธองค์ได้ พระพุทธพระพุทธทีปังกรร่ำรวยหลายโกฏ บัดนี้ บ่มีความสุขในการในความร่ำรวยนั้นทรงอยากค้นหาพบทรงอยากค้นพบ หาความประเสริฐกว่านั้นอยากเห็นใจ ในตอนนั้นก็สละหมดบัดนี้เพิ่นก็ เข้าป่าสู่เขา บำเพ็ญภาวนา เป็นฤาษีเป็นดาบส บ่เกินเจ็ดมื้อก็ภายในเจ็ดมื้อ ประชาชนหลายพากันถากถางทางก็เลยสงสัยว่าเขา เขาเฮ็ดหยังกัน เพิ่นก็เลยเหาะลงมาก็เลยถามคน ญาติโยมแถวนั้นแหละที่ถากถางทางอยู่ว่าพากันเฮ็ดหยังกัน โยมแถวนั้นก็บอกว่าสะสมสั่งบารมีมา
<laughs>
รวมทั้งหมดตั้งแต่
อะไรติงเย่แบตัวข้างนอก
สาธุ
ใจแล้วก็
โอ้อาสาธุ
เขาได้ฮู้ความปรารถนาพุทธคุณความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า
อะ นัวนัวเราขน่วย
แล้วก็ได้
อ๋อ
พุทธพยากรณ์รวมกันเป็น
สาธุ
ยี่สิบอสงไขยกับแสนกัป
แก่ศรัทธาญาติโยม
พระพุทธเจ้าของเรานี่ตรัสรู้ด้วยปัญญาธิกะ ส่วนพระพุทธเจ้าองค์ที่ตรัสรู้ด้วย
บันยออันนี้ผมบางบันขยะเนาะ
สัทธาธิกะ ที่สั่งสมบารมีมาสัทธาธิกะนี่สมบารมีหลายกว่าปัญญาธิกะคือสี่สิบอสงไขย
<laughs> ว่าว่าแต่เนาะ อ่าสาธุ เออสาธุครับอ๋อ
แล้วก็วิริยาธิกะนี่
สาธุสาธุเออ
หลายกว่าอีก คือช่วงพระอริยะเมตไตร พระพุทธเจ้าองค์ต่อไปนี่แปดสิบอสงไขย นี่ เลย บารมีการสะสมก็คือกัน
สาธุ
บัดนี้พระพุทธเจ้าของเรานี่พระองค์ท่าน สั่งสมบารมีมาด้วยปัญญาธิกะ
จ้าตุจ้า
อ
เมื่อถึง
ก่อนจ้า
่าสาธุสาธุ
วัน พระองค์ ออกผนวด
นั่งเป็นระเบียบแล้ว
ปลงผม
ทุ
อ่
ปลง
จ้า
า
เกล้าเกศา
บรรยากาศโยมมานั่งรอตักบาตร
บำเพ็ญทุก
หนาเต้นผม
กริ ทุก
โอ้ยกินน้ำบัวให้ผม
<laughs>
ริยา อยู่หกปี อยู่หกปี
เป็นหรือตาย มีก็ถือว่า เป็นวันพฤ พุทธานวิธี มาจากหลายหลายที่ ทั้งสี่ทิศ ทั้งแปดทิศ ทั้งสี่ภาค มารวมกันณบริเวณแห่งนี้ เป็นป่าย่อมย่อม อยู่ใน กลางห้วยสำราญของเรา
ไอ้เหมือนต้องคันไว้แฟน โยมจีมบริจาคตึก
มาจากตึกน้อยอินวันลูกกิรับอินวัน
ถ้า ความดีงามเอาไว้ ความสดชื่นความอิ่มเอิบแห่งบุญนั้น ย่อมที่จะบังเกิดขึ้น ภายในจิตใจ ของคนคนนั้น อย่างแน่นอน นอกจากนั้น คำว่าพลาอานิสงส์แห่งบุญนั้น ไม่ได้ให้ผล แต่เฉพาะในชาตินี้ เวลานี้ คือให้ความสุขกาย สบายใจ ในเบื้องต้น ยังส่งผล ให้ชีวิตเรา เมื่อละโลก จากโลกนี้ไปแล้ว สามารถที่จะ เป็นแนวทาง ให้เรานั้น ได้ระลึกถึง งามความดีที่เรา จะมีใครบังคับก็หาไม่ได้ ทรัพย์สินที่เราได้มานั้น ไม่ได้ลักไม่ได้ขโมย เขามา ได้มาโดยความบริสุทธิ์ถูกต้อง มายกของขึ้นถาดอธิษฐาน เอาบุญกุศลทั้งหลายนั้น แล้วถวายทานนั้น ไปยังบุคคลผู้ที่จะรับทานนั้นคือพระสงฆ์
บรรยากาศการทำบุญตักบาตรวันที่สอง
ซึ่งเป็นผู้ มาประพฤติพุทธาน
ของการเข้าพระวสกรรม
พิธี ชำระศีลของตนนั้น
ที่ วัดสลาวนาก๊อก
ให้บริสุทธิ์
ในช่วงนี้พระคุณเจ้าเข้าพระวสกรรมเพื่อปฏิบัติธรรมพุทธานาวิธี
เพราะฉะนั้นพระลาอานิสงส์ทั้งหลาย
ที่เป็นพระนกรรมห้าสิบรูป
ที่ บังเกิดขึ้น
พระอาจารย์กรรมยี่สิบห้ารูปนะท่านผู้ชม
ย่อมเป็นของผู้ผู้ที่ประพฤติดีแล้ว
นี่ก็ได้เวลา
ในวันนี้
ออกรับบิณฑบาต เพื่อฉลองศรัทธา
ก็ต้องขออนุโมทนา
ทางญาติโยมที่
กุศลบุญ
เดินทางมาทำบุญ
ที่ได้
อุปถัมภ์อุปถากภัตตาหาร
มาบริจาค สมทบ อนุโมทนากับพระครูวิสุทธิ์ ธรรมนิมิตเจ้าคณะตำบลห้วยสำราญ หนึ่งพันบาท พระพลาสุทธาโส วัดแรง หนึ่งพันบาท คุณจันทิมแสงแดงสเหลา หนึ่งร้อยบาท นางบางออน แสงพงษ์ ชะนำ หนึ่งร้อยบาท เด็กชายวุฒิชัยชัยเดชสเหลา หนึ่งร้อยบาท คุณเกตชัยทิพย์สเหลา สองร้อยบาท พ่อทองม้วนบุญเรือนสเหลา สองร้อยบาท นางสุพจน์ทองเสนา บ้านหนองก๊อกห้าร้อยบาท คุณทิพวรรณดวงธนู บ้านสวนดวงธรรมโรงทานน้ำปานะ พระครูสังฆรักษ์ สังวานเตชะวีโร วัดสนาม เก้าร้อยแปดสิบบาทพร้อมกับน้ำดื่ม พระครู วัดหัวเสือ หนึ่งพันบาท ในโอกาสสุดท้าย ก็ขอผลทานบุญกุศลทั้งหลาย ที่ญาติโยมได้กระทำแล้วในวันนี้ มีอายุวันนังสตังมาก ความลำบากลดน้อย